สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับวสันต์พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีงานขนของครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นกลางเดือนนะครับ ก็จาก ชื่อคลิปนะครับที่ว่าการตลาดศูนย์บาทนะครับ หาลูกค้าแบบไม่เสียเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์เรื่องราว ให้ฟังนะครับ ไอการตลาดศูนย์บาทแบบไม่ลงทุนเลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็เคยทำตอนขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับ งานรถรับจ้างนะครับ
แค่เย็นตอน
สมัยแรกๆที่ผมทำนะครับ ผมขายทอง
แย่
พวก ทองจริงนี่แหละครับพวกสร้อย
ตั้งใจ กันไปเลยเนาะ
หรือแหวนอะไรพวกเนี้ย จริงๆผมไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับทองเลยนะครับ
อยู่ดีๆ
ไม่เคยซื้อทองใส่ไม่เคยอะไรทั้งนั้นนะครับ เผอิญวันหนึ่งนะครับ ผมไป
ครับ
อะไรเห็นเขาประมูลทองอย่างเงี้ยครับ เห็นมันถูกดีผมเลยไปใส่ราคาแล้วบังเอิญได้เฉยประมาณ สองพันกว่าบาทนี่แหละครับ
แก้ว
แหวน
มีอะไร
ไม่กี่ อะไรเขาเรียกเป็นอะไรที่มันเล็กๆสุดอะครับ
จาก
นั่นแหละครับ
แห้งไปบางที่ว่าเปื้อนแล้วเอาไป
ก็ จากวันนั้นมาก็ทำให้ผม ทำธุรกิจออนไลน์เป็นนะครับ แล้วก็หาลูกค้าเป็นนะครับ วัน ที่ผมหาลูกค้าช่วงแรกๆนะครับ ผมก็ไปสร้างกลุ่มนี่แหละครับ แล้วก็แอดเพื่อนมามาเข้ากลุ่ม แล้วก็ประมูลประมูลขาย ก็มีฟุกได้ครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หาลูกค้าได้ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไปหาดูตามพวกคลิปตามอะไรที่เขาสอนนะครับ หรือว่าดูอะไร ก็ไปเจอ กลุ่มหนึ่งนะครับ เขาสอนมา ผมก็เลยลองทำปรากฏว่าหลังจากนั้นได้ลูกค้าเยอะเลยครับ จาก ได้อาทิตย์หนึ่งหนึ่งคนอย่างเงี้ย บางอาทิตย์ก็ได้ สองสาม ออเดอร์อย่างเงี้ย ก็คือไปหาลูกค้าตามกลุ่มนะครับ ตามแหล่งที่ลูกค้าอยู่นะครับ เราไม่ได้รอให้ลูกค้ามาหาเรานะครับ คืออย่างตอนที่ผมขายทองเนาะ ผมก็จะไปตามเพจทองไปตามอะไรเงี้ย ผมก็จะแอดเพื่อนไปใช้เฟซปลอมอะไรประมาณเนี้ย ไปแอดทำโปรไฟล์ให้ดูดีให้น่าเชื่อถือ แต่ผมคือส่งจริงอะไรจริงหมดนะครับ ไปสมัครเป็นตัวแทนเขานะครับ ผมไม่ได้เป็นร้านขายทองอะไร ไอตัวแทนก็ตามนามบัตรที่ผมไปประมูลได้มานั่นแหละครับ ก็ส่งส่งไปทำได้ประมาณสามเดือนครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ธุรกิจนี้ แต่ผมกลัวไอ้ ร้านเขาโกงนะครับ ก็เลยเลิกนะครับ ก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานรถรับจ้างได้นะครับ ในการหาลูกค้า นี้ผมก็มีใช้วิธีแบบเดิมบ้างนะครับ เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อโฆษณาอะไรเงี้ย ผมก็จะสมัครเฟซไว้เฟซหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงรูปผลงานอะไรเราไว้เรื่อยๆนะครับ โพสต์ทุกวันนะครับ ถ้าไม่ไปอะไรก็เอารูปเก่ามาโพสต์ใหม่ก็ไม่มีใครรู้นะครับ แล้วก็การแอดเพื่อนเราก็ไปหาแหล่งนะครับ อย่างเรามาทำเกี่ยวกับรถรับจ้างแล้ว เราก็ ลองคิดดูนะครับว่า ไอ้เกี่ยวกับรถรับจ้างเนี่ยใครจะจ้างเรา เราไปหาตามกลุ่มพวก รถขนของรถตู้ทึบ เราไปเข้ากลุ่มพวกนั้นแล้วไปโพสต์ไม่มีทางได้งานครับ เจอแต่คู่แข่งแน่นอนแบบนั้น ถ้าเราอยากได้งานเราต้องไปตามกลุ่มพวกหอพัก
น่าจะทางฝั่งนู้น
นะครับหอนักศึกษาอะไรเงี้ย
ทางนี้น่าจะไม่ได้
กลุ่มพวก โรงงานอย่างเงี้ย อย่าง กลุ่ม นวนครอะไรประมาณเนี้ย กลุ่มอมตะนคร กลุ่มหางานชลบุรีอะไรเงี้ย กลุ่ม มีที่พัก บอกกันอะไรเงี้ย กลุ่มบ้านจัดสรรอะไรเงี้ย เราก็ไปเข้ากลุ่ม แล้วก็แอดเพื่อนไว้วันละ สี่สิบห้าสิบคนอะไรเงี้ย เราไม่แอดเยอะนะครับ แอดเยอะเดี๋ยวเฟซมันจะบล็อกเราเอานะครับ แอดแอดมา เราไม่ต้องไปจู่โจมอะไร ถึงเวลามันเขา จะย้ายห้อง จะย้ายห้องจะย้ายหอนะครับ เขาก็เห็นเราโพสต์ทุกวัน โพสต์ทุกวัน เขาก็จะนึกถึงเราเป็นอันดับแรกนะครับ ในการจ้างงานเป็นตัวเรียกแรกๆนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหาลูกค้าโดยไม่เสียเงินนะครับ แต่ก็ต้อง นี่แหละครับ อ๋อ งานวันนี้ของผมก็จะขนที่อะไรซอยรังสิตภิรมย์นะครับ มาทำคอนโดทำ ตึกใหม่นะครับ ทำอริฟนะครับ นี่ก็ ติดต่อมาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ได้งานแล้วก็นัดตอนเช้านะครับ ก็จบไปแล้วครับ ไม่มีของชิ้นใหญ่อะไรนะครับ วันนี้ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาตอบให้นะครับ ว่าเป็นยังไง ทำอาชีพนี้ยังไงนะครับ จุดเริ่มต้นอะไร ถามผมก็ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ